ความรักของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ตัวตนของคุณหนึ่งเหรียญค่ะ คุณเป็นคนพยายามมองโลกในแง่ดี เพราะจริงๆแล้วเนี่ย พอมันมีอารมณ์ไม่ดีมากระทบเนี่ย คุณมักจะพยายามให้อภัย พยายามที่จะแก้ไข มีความเมตตา ถ้าขัดแย้งอะไรกับคู่ครองเนี่ย คุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา นี่คือความรู้สึกของคนราศีเมษนะคะ แต่ในขณะที่คู่ครองเนี่ย มักจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่ตั้ง ในช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อย คุณจะเหนื่อยกับอารมณ์ของคู่ครอง บางครั้งเนี่ยคุณกับคู่ครองอาจจะมี ลักษณะของ การไม่พูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อน ไม่ดูแลใจใส่กันเหมือนเมื่อก่อน หรือคุณเอาใจคู่ครอง คู่ครองก็จะไม่ชอบในสิ่งนี้ เหมือนเอาใจกันก็ไม่ถูกจังหวะถูกเวลา ความห่างเหินก็จะเข้ามา ไพ่ใบนี้เขาเลยเตือนค่ะ ระวังจะเป็น หลุมพรางหรือความห่างเหิน หรือมีคนอื่นมาแทรก มีคนอื่นมาทำให้เกิดความผันแปรได้ ถ้าไม่มีเวลาให้กันก็คงจะต้องหันมาพูดคุยกัน ไม่ได้ออกไปสังสรรค์ ไม่ได้ออกไปท่องเที่ยวก็คงจะต้องเริ่มเดินทางท่องเที่ยว เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ เพราะความสัมพันธ์จะได้กลับมาสดชื่นค่ะ ความรักของคนโสดค่ะ คนโสดอัศวินถ้วยนะคะ คุณมีคนเข้ามาชอบเยอะนะคะ แต่ตัวตนของคุณเนี่ย บางครั้งคนก็มองว่าเจ้าชู้ คำว่าเจ้าชู้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เอ่อ เจ้าชู้เรี่ยราดอะไร เพียงแค่ว่าไพ่ใบนี้เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็ไม่อยากจะแสดงออกว่าชื่นชมใครมาก แต่ก็เป็นมิตรกับทุกคน มันก็เลยทำให้คนที่เข้ามาเข้าใจผิดได้ว่า เออ คุณชอบเขาก็ต้องระวังเรื่องของบุคลิกของเราด้วย ด้วยความบังเอิญช่วงนี้คนโสดเนี่ย เรื่องของความรักเนี่ยมักจะมาพร้อมกับ คนที่ดูดี มีโปรไฟล์ที่ดี มีหน้าที่การงานดี แล้วก็มาเติมมาเสริมมาให้กำลังใจ แต่สถานการณ์ไพ่ใบนี้เขาก็เตือนว่าระวังความรักผันแปร ระวังจะเป็นแค่ฉาบฉวย หรือบางครั้งด้วยตัวคุณเองก็เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม และคนที่เข้ามาก็เป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ซึ่งก็จริงๆแล้วมันจะทำให้เกิด ความรู้สึกว่าความรักมันยังไม่ใช่ แต่ก็ยังไม่รังเกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบ เป็นเพื่อนกันไปก่อนจะดีกว่า เพราะไพ่เขาสรุปมาให้ใบนี้บอกว่า อย่าไปคาดหวังมาก เอาแค่ว่าดีมาก็ดีกลับ หรือมีมิตรไมตรีที่ดี เราก็ไม่ได้รังเกียจ แต่ก็ไม่ได้เปิดใจมากขนาดนั้น เพราะดูแล้วมัน